สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดงอนะครับ เดินทางมา ซื้อของอยู่หนาอบตบ้านพ้นสูงนะครับ เด้อมา ทำรายการนำนะครับ เด้อทำรายการลง YouTube ช่องพ่อใหญ่หนวดงอกแนลนะครับ เด้อ บ่งอกแต่หนวดนะครับงอกทุกแนว เอาเอามือนี่มาเบิ่งเลยครับว่าขายอย่างเนาะเอาครับสวัสดีครับเจ้
สวัสดีค่ะ
อ่าพี่เบ้านะครับเด้อ
จ้า
เอาเอาขายอย่างเนี้ยเนาะเจ้าแนะนำเนี่ยนี่
มีมีลูกชิ้นหนึ่งเฟรนช์ฟรายไส้กรอก
เออมีลูกชิ้นหนึ่ง
จ้า
เออเฟรนช์ฟราย แต่ว่าคนไต้เอิ้นแคว้นควายนะครับเนี่ย
ไฟ ไส้กรอกทอดหมูยอ
เออ เออ
ไก่ป๊อบทอดโครงไก่
อืม เอาเอาเอาเนี่ยพ่อใหญ่หนวดเลยนะครับเด้อจะเก้าบาทนะครับเด้อ
จากเก้าบาทจ้า
อ่าอ่าเก็บเลยครับเฮ็ดเฮ็ดเลยเฮ็ดเลยอ่าไทยเพิ่นกำลังตักกันเนาะ เอามันฝรั่งเฮ็ดบ่ครับเนี่ย
จ้ามันฝรั่ง
ว้ายคือบอกฝรั่งได้เนาะครับเนี่ยเนาะ
ใส่ผงหยังบ่จ้ามีเขย่าพร้อม
เอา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 แต่จัดไปเลยครับพ่อใหญ่หนวดเกิดพระท่านเกิดก่อนเฟรนช์ฟรายพ่อใหญ่หนวดบ่ฮู้จักครับผม <laughs> จะกินจังไหนนะครับด้วย อ้าวโอเคนะครับ ซื้อจริงจ่ายจริงนะครับพ่อใหญ่หนวดงอกบ่ได้มาเบียงกินคือฟืนนะครับเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ อ่าน ขายมือไหนหยุดมือไหนก็ครับ
อันบ่มีมือหยุดจ้ะขายทุกมื้อจันทร์ถึงอาทิตย์
อ่า ครับครับอย่าลืมนะครับเจ๊เบ้านะครับเด้อบอกว่าได้ออกยูทูบช่องพ่อใหญ่หนวดงอกแล้วนะครับเด้อ
สี่โมงแรงมีหนาโรงเรียนบ้านโนนสูงพร้อมได้จ้า
ครับตอนสี่โมงแรกนะครับกวากหมูใส่กวากยังนอกครับในว่าวเล่น
ใส่กรอกหมูอีสาน
ว่าวไปเรื่อยๆว่าวไปเรื่อยๆอันนี้ไก่ปอบเพิ่งไก่ป๊อบ
จ้าใส่กรอกหมูอีสาน ไก่ป๊อบจ้าสิบบาทสิบบาทตะกี้ก็ขายหาอยู่
อืม
ไก่ขึ้นหลายก็เลยขายสิบ
ครับครับ
แก้วบองก็มี
อันนี้อันนี้วิญญาณไก่นะครับ
จ้า
อันนี้เพิ่นขายข้างกันนะครับเด้อเอาเอาบวก
เอาอันเดียวกันนั่นล่ะอยู่น้ำกัน
เออมันขายน้ำกันนะครับเด้อมีข้าวต้มเด้อพ่อใหญ่หนวดก็ซื้อไปแน่เด้อครับเด้อเอาพอดีท่านผู้ชมเนี่ย
ค่ะ
เออเออเออ สำหรับตอนพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่อีกหลายๆตอนนะครับ สวัสดีครับ
พ่อใหญ่หนวดหงอก แชนแนล อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ